อ่ะกลับมาที่เรื่องราวของคุณวันอยู่บำรุงนะคะ อย่างที่บอกว่าเรื่องเนี่ยมันลุกลามใหญ่โตไปถึงคุณเฉลิมอยู่บำรุงถึงขั้นท้าให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยขับออกจากพรรคเลย
ครับ อืม
ทีนี้บรรดาคอการเมืองเขาก็จับจ้องกันนะท่านผู้ชมพี่อาร์มถ้าเกิดคุณเฉลิมออกจากพรรคจริงๆเนี่ยที่บอกว่ามีอยู่
ครับ
สองสาม พรรคมาทาบทามแล้วจะไปพรรคไหน
อา
คือถ้าตามมารยาททางการเมืองเนี่ยไม่ควรจะไปพรรคร่วมรัฐบาล ไม่ควรจะไปพรรคที่กำลังจะรอร่วมรัฐบาล
อืม
ควรจะไปอีกฝั่งหนึ่งเลยคือไปฝ่ายค้าน
ครับ
และต้องเป็นฝ่ายค้านที่ชัดเจนด้วยนะ อย่างก้าวไกลเป็นธรรม
อืม
หรืออาจจะเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้มีสสในสภา
ครับ อา
ถ้าตามมารยาททางการเมืองเนี่ยควรจะเป็นแบบนั้นและบทบาทคุณเฉลิมก็คือจะต้องซักฟอกรัฐบาลต่อไปในอนาคตนะคะทีนี้ตระกูลอยู่บำรุงเนี่ยเรียกว่าเป็นบ้านใหญ่ในพื้นที่ฝั่งธนบุรีก็มีบทบาททางการเมืองเยอะนะ
ครับ อืม
ทีนี้คำถามคือว่าพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณจะกล้าขับคุณเฉลิมจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ถ้าเกิดไม่ขับเนี่ยอีกในแง่ทางการเมืองหนึ่งคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
จะกระเทือนไปถึงภาพลักษณ์หรือเปล่า
เออ
วันนี้เฟิร์นก็ย้อนไปคุยกับอาจารย์ศิโรตม์ค้ามไพบูลย์นะคะนักวิชาการอิสระก็ให้อาจารย์ศิโรตม์ช่วยมองสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นภายในพรรคเพื่อไทยให้หน่อย คืออาจารย์ศิโรตม์บอกว่าถ้าดูท่าทีของคุณเฉลิมอยู่บำรุงตอนนี้คือแกพร้อมแตกหัก
อืม
เพราะว่าถึงขั้นกล้าประกาศท้าว่าให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยขับออกจากพรรคไปเลย
ครับ
มีพรรคการเมืองรออยู่ สองสาม พรรคอยู่แล้ว อันนี้คือพร้อมแตกหักแน่นอน แต่ถ้าถามว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะกล้าขับคุณเฉลิมไหมอาจารย์ก็มองว่าไม่กล้า
โอ
อาจารย์เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่กล้าแน่นอน
้
เพราะว่าคุณเฉลิมเองถือว่าเป็นผู้มากบารมี
ครับ
ในพรรคเพื่อไทยเป็นคนเก่าคนแก่สสก็ยังเกรงใจอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องเรื่องในทางการเมืองเนี่ยคือมันเป็นเรื่องท้าทายมาก เพราะว่าสมมุติคือขับกับไม่ขับเนี่ยก็มีผลเสียทั้งคู่เลยนะ
อืม
ถ้าถ้าเกิดไม่ขับเนี่ยในแง่ของภาพลักษณ์
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งกับคุณทักษิณเนี่ยอาจจะถูกมองว่าเสียเหลี่ยม
<clears throat>
เสียเหลี่ยมหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าสมาชิกในพรรคเนี่ยพอมีเรื่องมีราวอะไรก็ไม่สามารถจะจัดการได้อะลองฟังอาจารย์บางช่วงดูค่ะ
ครับ อา
เพื่อไทยคงคงไม่กล้าขับคุณเฉลิมนะครับเพราะว่าคุณเฉลิมเนี่ยเป็นคนเก่าแก่ของพรรคมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่พูดตรงๆคือสสพรรคจำนวนมากในเกรงใจนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในสมัยที่เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านรอบที่แล้วเนี่ยนะครับในช่วงอภิปรายเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยคุณเฉลิมเป็นประธานทีมยุทธศาสตร์พรรคนะครับแล้วก็เวลาคุณเฉลิมนำทีมเนี่ยคนที่นั่งข้างหลังคุณเฉลิมเนี่ยนะครับคือภูมิธรรมเวชยชัย
ค่ะ อืม
สุทินคลังแสงรัฐมนตรีทุกคนในครม.เพื่อไทยตอนนี้เนี่ยนั่งเป็นหางแถวให้คุณเฉลิมมาหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะเพื่อไทยไม่กล้าไล่คุณเฉลิมออกหรอกครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นการอยู่ที่
ค่ะ
ในแง่การเมืองเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารก็จะก็จะดูเสียเหลี่ยมนะครับแล้วคุณทักษิณก็จะดูเสียเหลี่ยมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสมาชิกพรรคพาให้ไล่เราไล่เขาไม่ได้ครับ
นี่อาจารย์บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณทักษิณก็จะเสียเหลี่ยมนะเพราะว่าโดนสมาชิกในพรรคท้าให้ไล่
อืม ครับ เออ
แล้วไล่เขาไปไม่ได้เนี่ย
ภาพการปกครองมันก็จะไม่ดีนะ
ใช่ใช่ทีนี้ก็ถามอาจารย์ต่อว่าถ้าสมมุติถ้าเพื่อไทยกล้าล่ะกล้าขับคุณเฉลิมออกจากพรรคจริงๆจะมีผลกระทบในแง่ลบมากกว่าหรือเปล่านะคะเพราะว่าพื้นที่ฝั่งธนตระกูลอยู่บำรุงก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ในพื้นที่แล้วการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาก้าวไกลก็กวาดไปเรียบเลยนะ
ใช่ไหม อืม ครับ
อาจารย์ศิโรตม์มองว่าจริงๆน่าจะได้รับผลกระทบมากกว่าด้วยซ้ำถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่รักษาร้อยตำรวจเอกเฉลิมเอาไว้นะคะเพราะว่า
อืม
ท่านเฉลิมเองเนี่ยก็คงจะอ่านเกมออกอยู่แล้วว่าสถานะของเพื่อไทยตอนนี้ดูคะแนนนิยมก็ลดลงเรื่อยๆจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยสำหรับตระกูลอยู่บำรุงนี่ไม่ได้กระทบอะไรเลยนะคะ
ครับ
แล้วคุณเฉลิมถึงขั้นกล้าท้าให้พรรคขับตัวเองออกไปเนี่ยคงมีการประเมินแล้วว่าอยู่เพื่อไทยต่อไปหรือไม่อยู่ความนิยมทางการเมืองของตระกูลอยู่บำรุงในพื้นที่ฝั่งธนเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบเผลอๆเนี่ยอาจจะมองว่าเพื่อไทยเป็นตัวถ่วงซะด้วยซ้ำ
อ้อ
ถ้าถ้ามีการลงเลือกตั้งในรอบหน้า
เออๆ ครับ
ทีนี้ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อไทยโดยตรงค่ะอาจจะถูกมองในแง่ของความเชื่อมั่นเพราะว่าขนาดคุณเฉลิมเนี่ยนะเป็นคนเก่าแก่ของพรรคนะเรียกว่าเป็นดาวสภาเลยในยุคก่อนๆนะทำทำเพื่อพรรคเพื่อไทยมาตลอดแล้วอาจารย์ศิโรตม์มองว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกรณีของคุณหมอชลน่านอะ
อืมใช่ อา
ที่ถูกมองข้ามไปอะค่ะ
ผนังทองแดงกำแพงเหล็กตอนนั้นน่ะ
ใช่แล้วแล้วผลกระทบที่ตามมามัน
<chuckles>
ถ้าจะนำเอากลับมาเป็นยาเสพติดใหม่ทุกอย่างต้องรื้อระบบใหม่ทั้งหมด
จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมความไม่เชื่อมั่นเนี้จะเริ่มไปก่อตัวในกลุ่มนักการเมืองรุ่นเก่าๆ
สิ่งที่ ได้
อื
รุ่นเดียวกับคุณเฉลิมเนี่ยแหละเขาจะ
ม ๆ ๆ ครับ
มันจะมีผลกระทบเยอะมาก
เริ่มเสียความเชื่อมั่นในตัวคุณทักษิณมากขึ้น
ทุกภาคส่วนนะครับ นั่นหมายความว่า
ผมคิดว่าคนเก่าแก่ในพรรคจำนวนมากซึ่งอาจจะไม่ใช่กลุ่มบ้านใหญ่นะครับแต่เป็นพวกนักการเมืองอาวุโสเนี่ยที่อยู่กับพรรคมาเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วก็แล้วก็ผ่านสถานการณ์ที่มีคือคุณเฉลิมอยู่กับพรรคมาตั้งแต่พรรคโดนรัฐประหารปีสี่เก้านะครับแล้วก็รัฐประหารปีห้าเจ็ดแล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยทิ้งพรรคเลย
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าคุณเฉลิมออกหรือต่อให้ไม่ออกแต่มีปัญหากับคุณทักษิณเนี่ยคนก็จะมองว่าคุณทักษิณตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็คนที่ทำเพื่อพรรคคนที่สู้เพื่อคุณทักษิณนะครับอย่างต่อเนื่องเนี่ยคุณทักษิณก็พร้อมจะมองข้ามได้นะครับความรู้สึกว่าคุณทักษิณไม่เหมือนเดิมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันจะก่อตัวขึ้นในคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยรุ่นเก่า
ค่ะ
มากๆ
อืมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะมาถึงจุดแตกหักกันหรือเปล่านะระหว่างตระกูลชินวัตรกับตระกูลอยู่บำรุงนะคะที่
อืม ครับ
เหมือนกับมีความสัมพันธ์ในทางการเมืองมายาวนานแล้วก็ต้องไปดูผลพวงที่จะเกิดขึ้นกับการเลือกตั้งโดยเฉพาะอิทธิพลของการเป็นบ้านใหญ่ในพื้นที่ฝั่งธนด้วย
อืม อา อาจจะสิ้นสุดทางรักกันก็ได้นะ สำหรับตระกูลอยู่บำรุงกับพรรคเพื่อไทยนะครับ
ค่ะ อืม